โอเค ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้มาอยู่ในช่อง Lisa Slot X สอง นะเพื่อนๆ ตอนนี้ Lisa มาอยู่ในเกม Treasure of aztec นะคะ หรือว่าสาวถ้ำสาวใจของเราวันนี้นะคะ ทุกคนวันนี้ก็มาเล่นอยู่ที่ Megagame หกห้าทุกคนนะ วันนี้ก็พกงบมาเยอะพอสมควรนะอะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะแม่ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะคะเพื่อนๆอะพกงบมา สองพัน นะ ก็จะ bet ไปเลยนะทุกคนนะ ห้าสิบ นะ หมุนไปเลยทุกคน auto หนึ่งพัน ครั้งนะ ก็เพื่อนๆอย่าลืมเปิดเทอร์โบนะทุกคนนะเวลาเล่นนะ แต่ถ้าใครชอบแบบ slow motion นะทุกคนไม่ชอบความรวดเร็วนะ ก็ไม่ต้องนะ เพราะว่าลิเล่นทุกครั้งลิก็จะเปิดเทอร์โบนะ วัยรุ่นมันใจร้อนทุกคนเลือดมันร้อนนะน้อง <laughs> ก็วันนี้นะคะมาเล่นตามตารางกลุ่ม Golden Time นะเพื่อนๆนะ ก็เพื่อนๆบางคนอาจจะไม่ทราบว่ากลุ่ม Golden Time คืออะไรนะกลุ่ม Golden Time นะคะ จะเป็นกลุ่มที่บอกตารางเวลาการเล่นเกมนะเพื่อนๆนะ ก็จะมีทุกช่วงเวลาก็จะมีบอกนะลิก็จะเล่นตามตารางกลุ่ม Golden Time ทุกวัน แต่ถ้าวันไหนขี้เกียจก็ไม่ดูทุกคนนะ แล้วแต่อารมณ์ วันไหนไม่ดูก็จะต้องนะทุกคนนะ ไม่ได้ก็พักก่อน <laughs> อะไรอย่างงี้ แต่ส่วนใหญ่นะทุกคนนะ เล่นตามตารางกลุ่ม Golden Time ก็ได้ตลอดนะทุกคนนะ เออ ไม่พลาดนะแม่นะอ่ะ สวย เฮ้ย แจมแจมไป วันนี้นะทุกคนสาวถ้ำวันนี้รู้สึกจะมาแรงนะเพื่อนๆนะ เห็นหลายคนแตกเกมสาวถ้ำคือเยอะมากนะ ไม่ตามไม่ได้นะ อ่ะ ฟรีเกมเข้าแล้วนะทุกคนนะ ไม่ตามไม่ได้จริงๆนะ สาวถ้ำของเรานะ ฮอตยังฮอตอยู่ตลอดเวลาเลยนะ ฟรีเกมสำหรับ bet ห้าสิบก็คือปังนะทุกคนนะ เข้าเฉยหมุนยังไม่ถึงสองนาทีทุกคนเอ้ย ปังเกินปุยมุ้ยอ่ะนะสาวถ้ำว้าว มันว้าวจริงๆนะ โอ้ยทุกคนเมื่อกี้คือ แตกพันเฉย เร็วอะเร็วมากนะ เร็วมากนะเธอ <laughs> คูณสิบสองแล้วอะเหลือสี่หมุน วู้ หน้าทองฟาดกระแทกหน้าไป โอ้โห จุกจุกมาทุกคนดอกนี้หน้าทองนะ กระแทกหน้าเขาให้เฮ้ย ถ้าฟรีในฟรีมาก็คือแจ่มเลยนะ รู้เรื่องเลยนะทุกคน รู้เรื่องกับเบื้องแตก โอ้โห เร็วขนาดนี้ไม่น่าจะได้เข้าแล้วมั้ง ไม่ได้เข้านะทุกคนนะ อ่ะ สองหมุนเกาะตัวแพงๆหน่อย โอ้โห เมื่อกี้ช็อตหน้าทองกระแทกหน้าให้ โคตรจุก โอ้ มา โอ้ย ฟรีเกมรอบนี้คือปัง เปิดมาก็ปังเลยอะ เฮ้ย ของจริงทุกคนสาวถ้ำของจริง เออเอาสิโอ้โหเกือบแตกนะทุกคนหมื่นรอบนี้อะ เกือบแตก โอ้สาวถ้ำ ของจริงนะทุกคนของจริงไม่พูดเยอะนะ อ่ะขออนุญาต bet มาเจ็ดสิบ auto ไป หนึ่งพัน ครั้งนะทุกคน โอ้โหจุกๆทุกคนเปิดมาสวยขนาดนี้นะ ก็ต้องไปต่อนะคะแม่ ไปต่อนะโอ้โหคิวมาช่องแรก โอเคไม่เป็นไรนะทุกคน โอ้สาวถ้ำ เปิดมาคือสวยมากทุกคน free game แบบ สวยๆอ่ะ สวยๆอ่ะแม่ โอ้โห จัดว่าได้เรื่องได้จัดว่าเด็ดทุกคนเออจัดว่าเด็ดเลยแหละ เด็ดของจริง อ่ะ bet เจ็ดสิบไม่รอดนะทุกคนขออนุญาตกลับมา bet ห้าสิบแล้วกันทุกคนนะอีกสักรอบหนึ่งไป โอ้โหถ้าเข้า free game bet ห้าสิบนี่คือแบบ ขอยอมเล่น bet ห้าสิบไปตลอดตลอดแล้วกันนะ คืองงมากทุกคน หมุนยังไม่ถึงสองนาทีทุกคนเอ้ย เข้า free game แบบจุกๆนะ จุกแบบจุกของจริงนะทุกคน อือหือ โอ้ขาดเคช่อง แรกนะ หมุนไป หมุนไป โอ้ทุกคนตอนนี้เรานำทุนนะทุกคนไม่ต้องกลัว อ่ะขออนุญาตกลับมา bet หกสิบนะทุกคนนะ bet เจ็ดสิบเอาไว้ก่อนนะ ไม่ปังนะพักก่อนนะแม่ พักก่อนแม่บอกให้พักก่อน เฮ้ย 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 ฟึบอือหือ อือหือ เอมาลูกเอมาลูกโอ้โห โอเคไซเคเตอร์ทุกคนหลายรอบแล้ว หลายรอบแล้วทุกคน ต้องเข้าแล้วแหละ bet หกสิบเนี่ย นี่ทุกคนดูว่าจะเปลี่ยน bet วะ เอาไงดี อือหือ จุกจุกไป จุกจุกไป พี เค ของเราโอ้แต่ช็อตหน้าทองคือแบบ โคตรจุกอะทุกคนนะ เปิดมาคือจุกเลยนะทุกคน <laughs> เป็นไรอะ ตกต้นไม้อะจุก เออหน้าเขียว เคยตอนเด็กๆนะทุกคนแบบว่าปีนต้นไม้อะ <laughs> ใครเป็นบ้างแบบตอนเด็กๆนี่ชอบปีนต้นไม้มากทุกคน ก็ปีนทุกต้นเลยไม่ว่าจะเป็นแบบ ต้นกระท้อนต้นมะม่วงต้นมะขามต้น อะไรอะต้นชมพู่ ต้น เอ่อมะพร้าวทุกคน ล่าสุด ตกด้วยนะทุกคนนะ ก็ปีนไปต้นมะพร้าวทุกคนนะปีนไปเกือบจะถึงลูกแล้วจ้ะแม่ถลายปั๊บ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 ลงมาโอ้โห ถลายเอาแบบ เอาหน้าถูกับเสาไอ้ต้นต้นมะไอ้มะมะพร้าวอะทุกคน ตอนที่ไหลอะคางกระแทกต้นมะพร้าวทุกคนปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โห ยังจำได้ทุกคนนะ แม่เห็นตอน แม่บอกว่า ขึ้นไปต้นมะพร้าวเห็นอยู่ มองไปทีอ้าวหายไปแล้วนะทุกคนตก <laughs> ก็ได้แผลไปนะที่คางนะแม่ กระแทกคางไหลปุ๊บปุ๊บปุ๊บลงไปเลยอะต้นมะพร้าวก็คือ เจ็บนะทุกคนแต่ว่ามันไม่จุกมันเจ็บหน้านี่แหละกระแทกคางแล้วก็มีช็อตต้น มะม่วง <laughs> ก็จะมีเปใช่ไหมคนก็แขวนไว้ต้นใต้ต้นมะม่วงแล้วก็จะไปนอนเปขาดทุกคนอันนั้นไม่ได้ปีนนะเปขาดหลังกระแทกพื้นโอ้โหจุกดิ จุกจุกของจริงจุกแบบพูดไม่ออกทุกคนเคยถ้าใครเคยตกต้นไม้นะทุกคนจะจุกมาก จุกแบบโอ้จะตายอะทุกคน <laughs> แบบพูดไม่ออกอะ อันนั้นก็เปขาดกระแทกพื้นทุกคน เพื่อนก็หันมาเจอขำใหญ่เลยไอ้เราก็แบบเอ๊ะ แบบ พูดไม่ออกไงก็จะแบบเออมึงมาอุ้มคือสมัยก่อนทุกคนถ้าตกต้นไม้ใช่ปะ ก็ต้องแบบอุ้มเขย่าใช่ไหมทุกคนนะที่จำได้นะก็คือแบบ ต้องมีเพื่อนมาอุ้มเขย่าแต่ตอนนั้นคือเพื่อนไม่เขย่าเพื่อนขำเพื่อนตลก <laughs> งงมากตลกตรงไหนวะเนี่ย <laughs> เพื่อนก็ยืนขำจนแบบเออ กูหายเองก็ได้วะ <laughs> โอ้โห ตอนเด็กๆคือแบบ ดื้ออะทุกคนใช้คำว่าดื้อได้เลยนะชอบปีนต้นไม้เออไม่ได้เกิดปีลิงนะทุกคน <laughs> แต่ชอบปีนต้นไม้นะ เป็นผู้หญิงที่แบบชอบปีนต้นไม้เออ ไม่ได้เกิดปีลิง เกิดปีอะไรวะ <laughs> งงกับตัวเองเหมือนกันพอมานั่งนึกมานั่งคุยก็แบบเออก็ดื้อเหมือนกันนะตลก อ่ะทุกคนขออนุญาตเปลี่ยนเบ็ดมาหนึ่งร้อยออโต้ไปหนึ่งพันครั้งนะทุกคน ดื้อไม่ไหว แล้วก็ปีนต้นกล้วยเออปีนทำไมก่อน <laughs> ต้นกล้วยก็ไม่ได้สูงนะทุกคนนะแข่งปีนต้นกล้วยกับเพื่อน เออคือปีนทุกต้นเลยทุกคน ต้น เอ่ออะไรนะ ต้นนุ่นนะทุกคนต้นโอ้ยต้นมีหนามไม่ปีนทุกคนต้นนุ่นปีนแล้วก็ ต้นมะยม โอ้โห ต้นกระถินก็ปีนโอ้ต้นกระถินแถวบ้านนอกคือแบบ ต้นต้นหนาต้นสูงมากอะทุกคนนะ ปีนเก็บกระถินไง เก็บกระถิน มากินกับส้มตำ <laughs> สมัยเด็กไม่มีอะไรทุกคนนะตำส้มตำกินแล้วก็หาเก็บกระถิน แถวบ้านนอกไง <laughs> อยู่บ้านนอก <laughs> อยู่บ้านนอกบ้านนอกเขากรุง เออเล่าเพลินเกินทุกคน <laughs> เล่าเพลินเกินนะ อ่ะตอนนี้ก็คือโดนดูดรัวๆนะ จากที่แบบแตกหลักหมื่นนะทุกคนนะไม่หยุด ก็เลยแบบเออ งงกับตัวเองอยู่นะ ไม่หยุดนะแม่นะ เออมา ขอเข้าฟรีเกมรอบหนึ่งไป อุ้ย มาแล้วค่ะแม่ ฟรีเกมมาแล้วนะคะ โอ้ท้องร้องว่ะทุกคน หิวข้าวแล้วนึง โอ้โห จุกจุกไปจุกจุกไป จุกจุกไป สวย สวยสวยไป เออ เออ มา comeback มาโอ้โหเหลือเจ็ดหมุนทุกคนสวยๆเหลือเจ็ดหมุน อือหิวข้าวมากตอนนี้ เฮ้ย หนึ่งหมุนสุดท้ายทุกคน โอ้โห นึกว่าจะ comeback ทุกคน ไม่นะ เฮ้ย เฮ้ย ปีเกมมีลุ้นทุกคนมีลุ้น มีลุ้นเปล่าว้าวมาแล้วค่ะ เฮ้ยห้าตัวเลยอะ ห้าตัวเลยอะแม่ อยากจะบอกว่าบั๊กหรือเปล่าไม่รู้นะทุกคนนะ แต่ว่า เข้าแล้วอีกรอบหนึ่งงงมาก งงจริงทุกคน งงจริงงงจัง สวย งงจังตังไม่จ่าย งงจังตังไม่จ่าย เฮ้ย ทุกคนฟรีเกมรอบนี้จบนะคะ หยุดนะ ไม่ไปต่อนะทุกคนนะ เดี๋ยวจะเหมือนรอบแรกนะทุกคนคิดว่ามันจะต้องไปต่อได้ แต่เปล่าเลย เออมาสองช็อตท้ายนี่คือขอสวยๆหน่อยนะ ขอสวยๆหน่อย อือหือโอเคทุกคน โอเค โอเคทุกคน อ่ะ จบนะทุกคนนะ ก็ ใครนะคะที่ชอบเกมสาวถ้ำวันนี้ก็ฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะเพื่อนๆนะ ก็วันนี้นะคะ ก่อนจากกันไปก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะทุกคนนะ ส่วนใครอยากจะเล่นค่ายเดียวกันก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านใต้คลิปได้เลยนะทุกคนนะ เจอกันเกมหน้านะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ